นะครับ รอบที่สามเนี่ย เราจะมาคุยกันนะครับ ชื่อเรื่องน่าสนใจมาก เพราะว่าเขาตั้งชื่อตอนว่า Climate Change the New Economy นะ The New Economy ทีเดียวนะฮะ พอพูดถึง Economy เนี่ยเราก็บอกเฮ้ย Economy มันก็มีมาเรื่อยๆนะนะครับ แต่ มันต่อยอดไปเป็น New Economy ได้อย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรียนเชิญคุณประสิทธิ์นะครับ กลับมาอีกรอบนะครับ สวัสดีครับคุณประสิทธิ์ครับ เมื่อกี้คุณประสิทธิ์เปิดกล้องมาแล้วนะครับ อยู่กับเราแล้วสวัสดีคุณประสิทธิ์อีกรอบนะครับ เราจะใช้เวลาคุยในรอบนี้ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับทั้งสองท่านครับนะ ประมาณ สาม คำถามแรกจะ relate กับท่านดรพงศ์วิภานะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาครับ New Economy เราพูด บี ซี จี นะฮะ หรือแม้กระทั่ง Circular Economy ที่มันอยู่ในนี้ด้วยครับ รบกวนดรพงศ์วิภาให้ข้อมูลหน่อยครับ เรียนเชิญครับ
ไม่ได้ขอบคุณค่ะจริงๆแล้วอย่างที่เราทราบกันนะคะเมื่อเดือนมกราคมปีนี้นะคะรัฐบาลไทยโดยท่านนายกนะคะพลเอกประยุทธ์นะคะได้ประกาศให้นโยบายในเรื่อง บี ซี จี นะคะ Bio Circular แล้วก็ Green Economy เนี่ยนะคะเป็นวาระแห่งชาตินะคะเป็น National Agenda นะคะซึ่งในวาระแห่งชาติเนี่ยนะคะสิ่งจริงๆเกี่ยวข้องกับทุกอันเกี่ยวข้องกับเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยกันทั้งสิ้นนะคะมาลดก๊าซการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ
ครับ
ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนนะคะเศรษฐกิจใหม่ที่เห็นชัดเจนก็คือเรื่อง circular economy นะคะจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเศรษฐกิจใหม่นะคะอาจารย์คงทราบดีนะคะเราอยู่ในวงการนี้มาจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเดิมเลยคือประเทศไทยเรามีเรื่อง
อืม ครับ <chuckles> ครับ
recycle มาเยอะมานานแล้วเพียงแต่ว่าเราไม่มีกลไกที่เอื้อทำให้มันเจริญเติบโตแล้วก็ทำให้ เกิดวงจรที่ปิดโดยสมบูรณ์นะคะแล้วไอ้คำว่า
ครับผม
circular economy เนี่ยมันก็เป็นจริงๆมันก็เป็นคำฮิตมาเพื่อ สี่ห้า ปีที่ผ่านมานี้เองนั่นก็คือว่าทำอย่างไรให้เกิดวงจรปิดขึ้นมาทำอย่างไรให้การใช้ทรัพยากรเนี่ยมันหมุนวนกลับมาใช้ได้ได้หมดนะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพและในขณะเดียวกันก็ลดมันก็จะได้เป็น zero waste ลดขยะด้วยนะคะอันนี้เป็นหลักการที่สำคัญทีนี้ ไอ้ตัว circular economy เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับการลดก๊าซเรือนกระจกเลยนะคะเพราะว่าทางองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกเนี่ยได้เราได้ลองทำตัวอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ ว่าถ้ามีการเปลี่ยน material ขึ้นมาเนี่ยมันก็ไปลดก๊าซเรือนกระจกแล้วนะคะอันนี้อาจจะ
ครับ
ไม่ไม่ได้โชว์สไลด์นะคะเอาเป็นว่าพูดคุยกันดีกว่านะคะเปลี่ยน material แล้วก็หรือไม่ก็เปลี่ยนวงจรนะคะหรือไม่ก็เปลี่ยนในลักษณะของการที่ว่าเอาพวก
ครับผม
พอเปลี่ยน material แล้วก็เอา recycle material เข้ามาใช้อย่างนี้ต่างๆหรือลด waste เนี่ยแต่ละจุดเนี่ยมันจะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกแล้วในขณะเดียวกันมันสร้างเป็นธุรกิจด้วยนะคะอย่าง ยุทธศาสตร์ของ Circular Economy เนี่ยเขาก็กำหนดไว้เลยว่าจากการใช้ไอตัว Circular Economy เนี่ยนะคะก็จะเป้าก็คือจะลดก๊าซให้ลดก๊าซเรือนกระจกประมาณห้าล้านตันนะคะเป้าสูงนะคะเป้าสูงมากนะคะแล้วก็ตัวนี้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ต้องแบบ
ครับ อืมครับผม
ไปตรงๆว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนที่ไปเอ่อเขาเขาเรียกว่านะคะคือ circular economy มันสามารถทำร่วมในอุตสาหกรรมได้เลยนะคะอุตสาหกรรมเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เราพูดเรื่องพลังงานใช่ไหมคะแต่ material ก็เป็นตัวที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกถ้าอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถ
ครับ
save material ใช้ material ให้มีคุณค่ามากที่สุดแล้วก็ปล่อยก๊าซแล้วก็มีการลด
ครับ
waste ก็เท่ากับลดก๊าซเรือนกระจกโดยปริยายนะคะนั่นก็คือทำให้เกิดเศรษฐกิจแนวใหม่อะค่ะอันนี้ concept ของตัวยุทธศาสตร์นะคะ
ครับ ดรพงศ์วิภาครับ แล้วความก้าวหน้าครับของประเทศไทยนะครับในการเดินหน้าไปสู่ Circular Economy ปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ความความก้าวหน้าตอนนี้หลังจากที่
ครับ
นโยบายได้เป็นวาระแห่งชาติแล้วนะคะก็มีการวางเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ของตัว Circular Economy แต่ว่าตอนนี้เขากำลังทางอวนะคะกระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะอุดมศึกษาแล้วก็เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะชื่อยาวมากนะคะชื่อกระทรวงอาจารย์นะคะ
ครับ <laughs> ครับผม
ก็ ดิฉันพูดถูกไหมคะพูดพูดพูดยาวอันนี้ไม่รู้ถูกป่ะนะคะคำเต็มนะคะ
ถูกครับอวน อุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรม <laughs> ครับชื่อยาวๆ
ค่ะขอโทษค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็กำลังวางโรดแมพอยู่นะคะว่าการที่จะไปถึงซึ่งไอ
ครับ
เป้าต่างๆเช่นลดเวสใช้ทรัพยากรมีประสิทธิภาพแล้วลดก๊าซเรือนกระจกเป็นอย่างไรนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเขามี target จากอนุกรรมการของ Circular Economy นะคะก็จะกำหนดเป้าไว้สามอุตสาหกรรมใหญ่นะคะนั่นก็คืออุตสาหกรรมพลาสติกนะคะคือมองเรื่องการคัดแยกการจัดเก็บการรวบรวมอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ครบวงจรนะคะอันนี้อันที่หนึ่งอุตสาหกรรมที่สองก็คืออุตสาหกรรมกลุ่มอาหารนะคะและการเกษตรกลุ่มนี้ก็จะดูพวก
ครับ
food loss food waste นะคะต่างๆเป็นต้นนะคะแล้วก็อุตสาหกรรมกลุ่มที่สามที่เป็น target อยู่ก็คืออุตสาหกรรมก่อสร้างนะคะพวกพวก construction แล้วก็ดูซิว่าจะจัดการซากอย่างไรการที่สนับสนุนให้วัสดุต่างๆในในในกลุ่มก่อสร้างเนี่ยได้ มีการที่จะ เป็นเป็นกรีนแล้วก็ลดก๊าซเรือนกระจกลงนะคะแล้วก็หมุนทรัพยากรจะทำอย่างไรค่ะทีนี้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าสามอุตสาหกรรมเฉพาะสามอุตสาหกรรมเท่านั้นนะคะอุตสาหกรรมอื่นๆก็สามารถที่จะ ทำเรื่อง circular economy ได้แต่ว่าเขา target รัฐ target อยู่สามอุตสาหกรรมก่อนเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ทราบอะค่ะอย่างพลาสติกเนี่ยการที่หมุนเวียนขยะเนี่ยค่ะต้องจัดการกับกฎหมายหลายตัว
ครับ
นะคะเพื่อที่เอามาใช้ได้เขาก็เลยจะโฟกัสเรื่องนี้ค่ะ
ครับผมก็จริงๆเสริมท่านดรพงศ์วิภานะครับจริงโดยส่วนตัวผมก็เป็นหนึ่งในคณะอนุกรรมการนะครับที่ทำเรื่อง
ค่ะ
ซี อี เนี่ยแหละครับเราก็คุยกันค่อนข้างเยอะครับว่าทำไมเราถึงเลือกพลาสติกหรือแม้กระทั่ง เรื่องของอาหารนะครับนะมาเป็นอาจจะเป็นสองตัว very first adopter ตัวแรกนะครับพลาสติกก็ชัดเจนฮะเรา supply chain อยู่บ้านเรานะครับ จี ดี พี กว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอาหารก็ประเทศไทยเราบริโภคอาหารกันมหาศาลนะครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราน่าจะทำในมิติของ circular economy ได้นะครับ ดรพงศ์วิภาครับขอคำถามสั้นๆอีกหนึ่งคำถามครับ
ค่ะ
กลไกสนับสนุนครับปัจจุบันนี้ดรพงศ์วิภาได้พูดถึง roadmap นะครับที่ทาง ทางอวนได้ได้เริ่มมิติอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วมันมีอีกสองเรื่องที่น่าสนใจคือมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับหรือแม้กระทั่งอีกคำหนึ่งคือคำว่า symbiosis ครับเรียนเชิญอีกนิดหนึ่งครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ Symbiosis เนี่ยตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าเป็นนโยบายของทางกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมเลยนะคะ นั่นก็คือว่าให้ให้เกิดการที่อย่างกรณีนิคมอุตสาหกรรม ถ้าใครจะเป็นพวก Eco Champion หรือว่า World Class ได้เนี่ยนะคะ จะต้องแสดงการเป็น Symbiosis ก็คือ ขยะมูลฝอยของโรงงานหนึ่งก็จะกลายมาเป็นทรัพยากร วัตถุดิบตั้งต้นของอีกโรงงานหนึ่งอะค่ะหรือว่ามีการที่จะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันในเชิงทรัพยากร เพราะว่าเราเราไม่อยากพูดเรื่องขยะใช่ไหมคะเพราะว่า
ครับ
ในเรื่อง circular economy ไม่มีขยะ มีแต่ทรัพยากรซึ่ง
อาถูกต้องครับ
ยังไม่ถูกใช้นะคะแบบนี้หรือว่าถูกใช้อย่างไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยนะคะในลักษณะของการ
ครับ ครับ
symbiosis เป็นเป็นลักษณะอย่างนั้น ซึ่งทางเข้าใจว่าการนิคมก็ชูเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆอันหนึ่งนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่อาจารย์ถามอีกอันคืออะไรนะคะ
ครับผม มาตรฐานอุตสาหกรรมครับ
อ่าค่ะในกรณีนี้ขอประทานโทษค่ะขอโทษขอบพระคุณค่ะมาตรฐานอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะตอนนี้เนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมโดยสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมค่ะเขาได้
อาครับผม
ทำมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับ Circular Economy ตอนนี้มีสองตัวแล้วและกำลังตามตัวที่สามนะคะสองตัวนี้ก็คือเป็นเป็นมาตรฐานเรื่องการจัดการ Circular Economy ภายในโรงงานนะคะซึ่งมาตรฐานตัวนี้เนี่ยก็จะมี guideline นะคะ แล้วทางกระทรวงอุตสาหกรรมโดยทางด้านกพรกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นี่นะคะได้นำเอาเกณฑ์เหล่านี้นะคะไปเป็นเกณฑ์ที่ใช้ประกวดอุตสาหกรรมดีเด่นทางด้าน Circular Economy นะคะซึ่งเดี๋ยวกำลังจะประกาศผลเร็วๆนี้นะคะแล้วเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากเลยเพราะว่ามีอุตสาหกรรมในเมืองไทยนะคะอาจารย์คะขอเรียนเลยหลายอุตสาหกรรมที่สมัครแล้วก็โอ้โหมี
ครับผม
Circular Economy อยู่ในฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของตัวเองเยอะมากเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เพียงแต่ว่าถ้าบูมให้ดีเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะแล้วถ้ามี infrastructure ดีๆของรัฐ support นะคะแล้วส่วนอีกมาตรฐานหนึ่งก็จะเป็นมาตรฐานในเรื่องเกี่ยวกับ traceability อะค่ะอันนี้จะมาช่วยกลุ่มพลาสติกโดยตรงเลยนะคะ นั่นก็คือว่า
ครับ
trace ว่าพวก พี ซี อาร์ เนี่ยค่ะพวก post consumer product ไอ้พลาสติกเนี่ยนะคะมันมาจากไหนอ่าเพื่อที่ว่าจะได้เวลาเขาส่งออกไปขายในต่างประเทศเนี่ยนะคะต่างประเทศจะได้มีความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นถ้าพูดมีการขยับเขยื้อนของภาครัฐในภาคอุตสาหกรรมไหมในเรื่อง
ครับพลาสติกครับ
circular economy ในส่วนตัวนะคะคิดว่าขับเคลื่อนดีแล้วขับเคลื่อนเร็วกว่า greenhouse gas ด้วยซ้ำนะในส่วนตัวค่ะ
ขอบขอบคุณครับดรพงศ์วิภาครับผมคิดว่าตอนนี้ทุกท่านนะฮะท่านทุกท่านน่าจะเห็นภาพว่า
ค่ะ
บี ซี จี ที่เราคุยกันเนี่ยนะครับถ้าเรามองไบโอที่ดีนะครับนำความหลากหลายเพิ่มความหลากหลายในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับนอกจากช่วยเศรษฐกิจประเทศเราแล้วเป็น New Economy นะฮะจริงๆช่วยในเชิง offset ด้วยนะครับทำให้เราเดินหน้าสู่ความเป็น Carbon Neutrality ได้ดีด้วยนะครับถ้าพูดในเรื่องของ Circular Economy ก็ต้องมี Circular Economy เพราะถ้าเราไม่ทำเรื่องนี้การที่จะเดินหน้าไปสู่คำว่า net zero เหมือนที่ท่านดรพงศ์วิภาพูดอูยากมากจริงๆนะครับเพราะนี่คืออีกหนึ่งเทคโนโลยีที่มันต้องการการ invest นะครับที่ต้องการการลงทุนและเริ่มเร็วอาจจะราคาถูกน่านะครับเราอาจจะรอจนราคามันแพงจนมันมีความเสี่ยงมากขึ้นขนาดนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวคำตอบนี้นะครับมาคุยกับคุณประสิทธิ์ต่อครับที่ผมค้างไว้ครับคุณประสิทธิ์ครับเรื่องของการสนับสนุนครับเพราะคุณประสิทธิ์พูดว่านี่คือโอกาสด้วยซ้ำนะครับ Sustainable Financial Mechanism ครับเรียนเชิญคุณประสิทธิ์ครับ
ครับ ก็ไม่แน่ใจผมคงไม่ต้องใช้สไลด์เหมือนกับทางดรพงศ์วิภาแล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามี
สิทธิ์ครับยังไงเดี๋ยวทีมงานอาจจะแชร์ให้เฉยๆนะครับคุณประสิทธิ์พูดไปได้เลยครับครับผม
ตอนนี้เนี่ยในเรื่องของกลไกในการขับเคลื่อนในเชิงของการสนับสนุนนะครับ ทั้งจากภาครัฐเนี่ยเรามีอยู่แล้วนะดรพงศ์วิภาก็ทราบก็เนี่ยเดี๋ยวจะมี บี โอ ไอ Incentive เหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นเพื่อให้การสนับสนุน แล้วก็มีทั้งเรียกว่าเป็นแครอทกับ stick แล้วกันนะครับ เราก็อาจจะมีการพิจารณาในกรณีที่มีธุรกิจที่ไม่สามารถที่จะทำได้ ก็อาจจะไม่ในเชิงในเรื่องของ carbon tax แต่ในเชิงของภาคเอกชนนะครับ ในการสนับสนุนให้ให้โครงการเหล่านี้มันเกิดได้มากขึ้นนะครับ ก็มีเรื่องของการสนับสนุนในเชิงของดอกเบี้ยขั้นต่ำนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมีกลไกตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นประมาณ สองสาม ปีหลังนะครับ ในอดีตเราจะเรียกว่า Green Loan นะครับ Green Bond นะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยก็คือโฟกัสในมิติทางด้านสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากเรื่องของความยั่งยืนแล้วกันนะครับ ถ้าขอยับไปที่หน้า ยี่สิบเจ็ด แล้วกันนะครับ ก็ในเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยซึ่งเป็นภาพใหญ่ขึ้นนะครับ มากกว่าเรื่องของ climate change เนี่ยนะครับ เราก็จะมีอีกหนึ่งกลไกที่เราเรียกว่าเป็น sustainability link loan นะครับ
ครับ
principle หลักการใหม่นะครับ ที่พูดถึงเรื่องของการที่ financial sector เนี่ยนะครับ จะมาปล่อยเงินกู้นะครับ ให้กับบริษัทที่มีการตั้งเป้านะครับ ในเรื่องของตัว performance แล้วก็ target นะครับ ที่ตอบสนองในเรื่องของความยั่งยืน ซึ่งปกติหลักๆ หลักการหลักมันมาจากตัว เอส ดี จี Sustainable Development Goal ซึ่งหนึ่งใน
ครับ
goal เนี่ยก็คือเรื่องของ การจัดการเรื่อง climate change ก็จะมีหลายๆบริษัทเนี่ยก็จะตั้งเป้าหมายในการลด greenhouse gas นะครับซึ่งการตอบ
อืม
greenhouse gas เนี่ยนอกจากตอบโจทย์ที่รัฐประเทศไป commit มาแล้ว ตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราทำเรื่องนี้แล้วเราได้ดอกเบี้ย
อืม
ในมูลค่าที่ต่ำขึ้นที่ดีขึ้นด้วยซ้ำ แต่มันก็ต้องมีกระบวนการที่จะต้องตามมา
ครับ
เช่นกระบวนการที่จะเกิดขึ้นก็คือ บริษัทจะต้องเซตเป้าที่มัน aggressive
อืม
นะครับก็คือต้องเป็นเป้าที่ท้าทายนะครับ
ครับ
พวก net zero carbon neutral science based target เนี่ยล้วนแล้วแต่เข้าข่ายว่าเป็น เป้าที่ท้าทาย แล้วก็จะต้องมีกระบวนการในการมอนิเตอร์นะครับ
ครับ
ในการตรวจสอบของทางแบงก์เองว่าบริษัทสามารถที่จะ มี performance ที่มัน สอดคล้องกันกับเป้าที่ตั้งไว้หรือเปล่า ถ้าถ้ายังสอดคล้องอยู่ไอ้ดอกเบี้ยไอ้ที่ยังได้อยู่ใน rate ที่ค่อนข้างดีก็จะยัง ได้รับต่อไป แต่ถ้ายังทำไม่ได้ก็อาจจะมีกระบวนการในเรื่องของบทปรับที่จะตามมาครับ
ครับผม เรียนเรียนถามคุณประสิทธิ์เพิ่มเติมครับ เอ่อในมุมมองคุณประสิทธิ์นะครับคุณคุณประสิทธิ์มองเอ่อตลาดนะครับในเชิงของ บอนด์นะครับหรือ การสนับสนุนภาคส่วนตัวนี้ครับ ถ้าเทียบนะครับการเจริญเติบโตนะครับในต่างประเทศเทียบกับประเทศเราเป็นอย่างไรบ้างครับคุณประสิทธิ์ครับ
จริงๆมันจะมีกราฟอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้แนบเตรียมมาด้วยแล้วกัน เราพบว่าการขอแหล่งเงินกู้รวมถึงการปล่อยเงินกู้ในกลุ่มที่เป็น Green Bond กับ Sustainability Link Bond หรือ Link Loan นะครับ มันมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้น
ครับ
ในเมื่อประมาณสักจนถึงปีประมาณ สองพันสิบเจ็ด แล้วกันนะครับ Green Bond Green Loan เนี่ยสัดส่วนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับจนเริ่มประมาณปี
ครับ
สองพันสิบแปด จนถึงมอนิเตอร์จนถึงปลายปี สองพันยี่สิบ เนี่ย เริ่มเริ่มมีสัดส่วนที่เป็นเรื่องของ Sustainability Link Loan กับ Link Bond เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็สองเรื่องนี้พอผสมกันเนี่ยก็สัดส่วนเพิ่มขึ้น
ครับ
ทุกๆปีนะครับ
ครับ
ซึ่งมันมันค่อนข้างจะสอดคล้องกับไอตัว เป้าของโลกในเรื่องของเทรนด์ของโลกนะครับ ที่เราก็พูดทั้งเรื่อง climate change วันนี้เราก็พูดเรื่องของ circular นะครับ circular ก็เป็นหนึ่งใน
ครับ
เค พี ไอ ถ้าสังเกตนะครับ ก็ถ้าเราตอบโจทย์เรื่องนี้ได้โดดเด่น ก็เซตขึ้นมาเป็น target เป็น เค พี ไอ ที่เราจะไปขอ แบงก์ในการขอตัวไอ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 เงินกู้ยืมดอกเบี้ยต่ำได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นในหัวข้อที่อยู่ในหน้านี้เราบริษัทสามารถเอาไป set target ได้แทบทั้งสิ้น นะครับจะมีมิติทางด้านนอกจากสิ่งแวดล้อมมีมิติทางด้านสังคม มีมิติทางด้าน governance ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นมัน
ครับผมขอบ
มันเพิ่มโอกาสครับที่จะทำให้ธุรกิจขอแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ
ครับ
ในเรทที่ดีแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความยั่งยืนของประเทศความยั่งยืนของธุรกิจ cost saving ธุรกิจการเข้าถึงแหล่งเงินกู้ benefit เต็มไปหมดเลยนะครับกับไอตัว mechanism ตัวนี้ครับ
เอาละครับทุกท่านครับสำหรับใน รอบที่สามนะครับ The New Economy นะครับ Climate Change The New Economy จริงๆแล้วเหมือนดรพงศ์วิภาพูดครับผมว่ามันอาจจะไม่ได้ New Economy นะครับแต่ผมมองโดยส่วนตัวผมมองว่ามันคือ Opportunities Economy ต่างหากนะครับ ที่ ถ้าเราไม่รีบ capture นะวันนี้นะครับด้วยกลไกภาครัฐที่มีการมอง บี ซี จี Economy มาเป็นตัวเสริมด้วยเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับหลากหลายภาคส่วนธุรกิจนะครับมีอีกท่านหนึ่งพิมพ์มานะครับก็บอกว่าดีนะฮะมีการพูดถึง job opportunity ด้วยนะครับในอนาคตไม่แน่นะฮะ งานทางด้านวิศวกรสิ่งแวดล้อมอย่างผมนะครับสมัยเรียนสมัยก่อนมีคนบอกสุขาภิบาลต้องไปสร้างส้วมแต่ผมว่าในงานในอนาคตนะคนที่ทำงานทางด้านสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและความยั่งยืนคง คงจะมีเวต่างๆให้ทำมากขึ้นในในอดีตผู้คนมองคนทำงานสิ่งแวดล้อมคือนักอนุรักษ์แต่ งานสิ่งแวดล้อมความยั่งยืนในอนาคตคือคนที่สร้างความสมดุลนะฮะทั้งสองท่านนะครับดรพงศ์วิภาคุณประสิทธิ์ครับสำหรับรอบนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ